ครับทุกคน อันดับแรกตอนนี้เราก็จะ ทำไข่ดาวก่อนนะครับ เราจะมาดาวไข่กันก่อนนะครับทุกคน หิวข้าวแล้วทุกคน พี่ๆเพื่อนๆหิวข้าวกันไหม ตอนนี้คือยงหิวข้าวมาก ยงขอดาวไข่แป๊บนึง น้ำมันมันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำแกงพะแนงอันนี้เรา ไม่เคยทำหรอก แต่ว่า มันก็ไม่น่าจะยากอะไร ทางด้านนี้ก็ขอตัดเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน ตอนนี้ขอดาวไข่ก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ตักข้าวมารอแล้ว นี่นะครับ ไข่ดาว ไข่ดาวก็จะต้องเป็นประมาณนี้นะครับ ไข่ดาวนะครับ ดาวไข่สักครู่นึงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆกินข้าวเที่ยงกันแล้วหรือยัง กินข้าวเที่ยงกันแล้วหรือยัง ใครยังไม่กินข้าวเที่ยงมากินข้าวกับ Yonk happy share กันได้นะคะ สวัสดีพรพรนะคะ ระวังไข่ดาวแตกนะคะ โอ้ย เอาไอ้หางลูก หางไหมลูก หางแย่เข้าไปในไฟอะลูก ไม่ได้ลูก ได้แล้วนะคะ ไข่ดาวนะคะ โอ้ย ใช้ตะหลิวผิดไข่ดาวนะคะ ได้นะคะ นี่ไข่ดาวนะคะ พรพร นี่ โป๊ะเข้าไปนะคะ ไข่ดาวเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำกับข้าวกันนะคะ นี่นะคะเราก็มีพริกแกงนะคะพี่ปฐมพรกินข้าวบ้าน Yonk กินข้าวบ้าน Yonk พริกแกงเราใส่ไปแค่นี้พอนะคะอันนี้พริกแกงจากพ่อบ้านฮังกรีนะคะ ส่งมาให้นะคะ เราก็ผัดพริกแกงลงไปเลยค่ะทุกคนนะคะ เราไม่รู้นะคะไม่ต้องไปเรียนรู้มันเยอะนะคะปวดหัวนะ ไม่ต้องไปเรียนรู้มันเยอะนะคะทุกคนพริกแกงมาแล้วนะคะ ใส่พริกแกงผัดพริกแกงนะคะไปเลยค่ะยาวไปยาวไป พริกแกงนะคะโอ้โห พริกแกงแล้วนะคะ ใส่พริกแกงแล้วทุกคนโอ้โหหอมหอมเจวาจ๋าเจวา จากนั้นนะคะ นี่โอ้โหมาแล้วนะคะป๊าบนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดอาการมันงอนใกล้นะคะใส่กะทิไปเล็กน้อย ผัดกะทินะคะผัดกะทิเลยค่ะนี่แกงพะแนงนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้ทีหลังนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะลองแกงดูก่อนนะคะ กะทินะคะโอ้โหให้กะทิแตกมันสักเล็กน้อยนะคะ มะพร้าวนะคะทุกคนนะคะ มาแล้วนะคะปั๊บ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 โอ้โห ทุกคนจากนั้นใส่ไก่ลงไปเลยนะคะทุกคนนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยจ้าทุกคนโอ้โห เอาละค่ะทุกคนเร่งไฟนิดนึงโอ๊ยโอ๊ยแก๊สจะหมดหรือเปล่า นี่นะคะน้องม่อนน้องม่อน นี่นะคะโอ้โห เร่งไฟสักครู่หนึ่งนะคะ อุ้ยน่ากินมากนะคะปรุงรสเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะขอบคุณ AK นะคะส่งน้ำมันหอยมาจากปักใต้เลยนะคะ น้ำพริกแกงจากพ่อบ้านหิวนะคะ ซีอิ๊วขาวจากเจวานะคะ น้ำตาลทรายจากพี่ปฐมพรนะคะ กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ขอบคุณน้องเลมอนนะคะเอามะเขือพวงมาฝากพี่ Yonk นะคะเด็ดเด็ดกันสดๆเลยนะคะ อันนี้เป็นอาหารจานเร่งด่วนเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะดูนะคะทุกคน ปรุงรสแล้วนะคะ โอ้โหมีความมันย่องนะคะทุกคนโอ้โหทุกคนสุดยอดเลยจริงๆนะคะเติมกะทิสักเล็กน้อยทุกคน โอ้โหทำดีขนาดนี้นะคะทุกคนกดไฮไลท์ไปเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะทุกคนโอ้โหนี่คือแกงพะแนงไก่นะคะทุกคน น่ากินมากเลยนะคะน่ากินมาก โอ้โหทุกคนปึ๊บครอบสักเล็กน้อย มากินข้าวด้วยกันเลยโอ้โหหอมมาก เครื่องพริกแกงหอมสุดๆหอมสุดๆอร่อยดีอร่อยจังนะคะ ทุกคนนะคะ อร่อยที่บ้านเรานะคะน้องมันปรบมือนะคะ เสียงปรบมือคือกำลังใจเจวาเต้นเลย อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีแกงพะแนงแล้วแน่ อ่ะฮะ หลายคนอย่าถามทำไมไม่แกงเนื้อนะคะ ไม่เคยกินเนื้อเลยนะคะอ่าฮะอือฮึ ชีวิตยังไม่เคยได้ ลิ้มรสเนื้อนะคะ ทุกคนนะคะอ่าฮะเป็นคนโสดยังไม่เคยกินเนื้อเลยนะคะเอเคค่ะอ่าฮะใส่นี้ลงไปโอ้โหเอเคถามว่าไม่ชิมเหรอไม่ต้องชิมเอเค มันอร่อยอยู่แล้วนี่ใส่ใบมะกรูดลงไปฟ้าบ จับโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเอเคโอ้โห จัดคลิปช็อตไปหนึ่งคลิปนะคะ ทุกคนโมโหนะคะ ทุกคน แฮ่แฮ่ทุกคนและนี่นะคะ คือแกงพะแนงไก่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย รอกินด้วยกันกับยงยีนะนั่นทุกคนคลิปช็อตเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมภาพปกนะคะ ทุกคนถ่ายเลยค่ะทุกคนโอ้โหมันสวยขนาดนี้ จัดไปอีกหนึ่งผลงานกลุ่มนะคะ โอ้โหเจวาเชียร์ใหญ่นะคะ ทุกคนนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับข้าวกับปลานะคะ ทุกคนไม่ต้องชิมนะคะ อร่อยแน่นอนนะคะ นี่คือแกงพะแนงไก่นะคะปิดแก๊สเลยค่ะ ทุกคนโมโหนะคะ ทุกคน ลองดูนะคะ ทุกคน ราดข้าวเลยนะคะ ป๊าบ นะคะ ทุกคนโอ้โห โอ้โหดู น่ากินมากน่ากินมากนี่คือพะแนงไก่ไข่ดาวพันนะ Yonk happy share เธอทำได้ขนาดนี้พี่สีกุ้งสวัสดีพี่สีกุ้งนะคะไม่ต้องกินแล้วอิ่มแล้วนะคะพี่ยง มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาบ้านยงยีแล้วต้องมากินข้าวนะคะทุกคนนะคะ เราอย่าไปหยองนะคะ ทุกคนนะคะเราอย่าไปหยองโอ้โหแค่ทำกับข้าวแค่นี้นะคะ ทุกคนมันจะไปยากอะไรนะคะ ทุกคนพี่ท้าสวัสดีค่ะ พี่ปฐมพรบอกหูยง ทำไมเธอทำน่ากินขนาดนี้ยงโอ้โหพี่ปฐมพรก็อย่าชมเกินนี่ ยงก็เขินนะเนี่ยเขินนะเนี่ย ถ้าพี่ปฐมพรจะชมขนาดนี้ยงอายเลยนะเนี่ยยงอายเลยอุ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้พ่อบ้านฮังกี้เขาดูหน่อยนะคะโมโหนะคะเขาสา ซื้อพริกแกงมาให้นะคะโอ้โหทุกคนป๊าบอ่ะ จัดวิดีโอให้พ่อเขาอีกหนึ่งวิดีโอนะคะอ่ะ นี่นะคะ AK นะคะเดี๋ยวพ่อเขา จะไม่รู้นะคะเขาติดงานอยู่นะคะ พ่อ วันนี้ลูกแกงพะแนงไก่นะพ่อมีไข่ดาวแล้วก็แกงพะแนงไก่น่ากินมากๆเลยนะพ่อ อ่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะโอ้โหเดี๋ยวทุกคนไม่รู้นะคะ สุดยอดจริงๆโอ้ยทำเสร็จแล้วมา มาร์คมานะคะทุกคนนะคะโอ้โหสวัสดีครับพี่นะคะสุดยอดจริงๆทุกคนดูน่ากินนะไม่ต้องชิมเลยนะพี่ปฐมพรคือคนมันทำอาหารอร่อยอยู่แล้วอะมันไม่ต้องโม้นะคะทุกคนเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ อร่อยเหรอ อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวป้อนเอเคหน่อยนะคะ อร่อยจริงๆนะคะนี่นะคะ สุดยอดจริงๆ พะแนงไก่นะคะ พริกแกงจากพ่อบ้านฮังกี้นะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน ใส่ไปไม่ถึงครึ่งห่อนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะนี่นะคะนี่นะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ ตาครัวแม่เล็กนะคะทุกคนอร่อยจริงๆนะคะพี่สีบอก love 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 นะคะ เนี่ยนะคะเรามีโค้ดดีอะไรก็มั่นใจนะคะ สุดยอด อร่อย ถ้าอยากดูครัวเต็มๆนะคะเดี๋ยวรอชมนะคะที่บ้านโค้ชสีบานนะคะอันนี้ครัวอาหารจานด่วนนะคะทุกคน นี่นะคะ ไข่ดาวนะคะ กรอบนอกนะคะทุกคนนะคะ โอ้ยไข่ขาวกรอบๆขนาดนี้เลยโอ้โหยงทำไมเดี๋ยวนี้พัฒนาโอ้โหมีโค้ดดีพันนะ ได้แล้วคุณอร่อยจริงๆเลย ทุกคน เยี่ยมไหมฮะ พี่จะไปตามท่านกระหังนะคะ อร่อยมาก นี่นะคะถ้าเกิดว่าใครตำพริกแกงไม่เป็นอย่างยงนะคะทุกคนก็ไปหาพริกแกงสำเร็จรูปเอานะคะซื้อที่ไหนซื้อยังไงไปถามพ่อบ้านฮังกี้เอานะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะคะ เพราะเราทำงานประจำนะคะไม่มีเวลา นานพอนะคะเราขึ้นรันเวย์แบบ อาหารเร่งด่วนดูนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะถ้าคนไหนแบบมีเวลานะคะ ก็จัด เมนูยาวๆกันได้เลยนะคะทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเฮ้ยไม่มีเวลานะคะจะทำคลิปทำรันเวย์แบบไหนนะคะมาบ้าน Yonk happy share นะคะครัวมั่วตัวแบบนี้นะคะทุกคนนะคะแต่ละวันนะคะก็กินได้บ้างกินไม่ได้บ้างนะคะเขาเรียกว่าครัวมั่วตัวนะคะพี่สีกุ้งเครียดเลยนะคะ เมื่อคืนพี่สีกุ้งก็คนเยอะมากเลยนะคะ กระดูกไก่ อร่อยมากเลยนะคะ แต่ละวันแต่ละเดย์นะคะ ทำไมอร่อยขนาดนี้พี่ศรี คำเดียวที่พี่ศรีสอนนะคะค่อยๆเติม ถ้ามันยังไม่อร่อยเดี๋ยวเติมเดี๋ยวค่อยเพิ่ม นี่เด็ดมากนะคะทุกคนนะคะ คนเป็นโค้ชนะคะเขาไม่ต้องพูดเยอะนะคะลูกศิษย์เขาถึงมีความมั่นใจในตัวเองขนาดนี้นะคะทุกคนนะคะพี่จินตนานะคะทำกับข้าวไม่เป็นนะคะแต่ก็กล้าทำนะคะนี่นะคะเพราะว่าโค้ชพูดคำเดียวเลยนะคะค่อยๆเติม อย่าใจร้อนอ่านแน่ทุกคนนะคะ โอ้โหอร่อยเลยอ่ะอร่อยเลยอันนี้ไม่ได้ร้องไห้นะคะอากาศมันร้อนนะคะ ย่าจะไปป่าไหนอีกนะคะ เจอคอมเมนต์แบบพี่สวนพี่ศรีรัวๆนะคะ วันนี้ย่าขึ้นรันเวย์ย่าเขาจะพาเข้าป่านะคะ แต่ตอนนี้ ป่าย่าน่าจะเตียนแล้วนะคะ เพราะว่า2 วันมันจะยุกยิกยุกยิกหน่อยนะคะพี่ศรีนะคะ เมื่อวานเอเคเขาเอเคมันยังไม่รู้เรื่องป่านะคะเพราะว่า ป่าที่พานพาเข้าไปนะคะจะมีเสือสมิงนะคะแต่อันนี้ไม่มีเสือสมิงนะคะ ต้องให้โค้ชศรีบานบอกนะคะว่าไม่รู้ว่าป่านี้มีอะไรบ้างนะคะ แต่ย่าเขาอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะไม่รู้ว่าป่านี้ประเภทอะไรบ้างนะคะ นี่มาแกงพะแนงไก่ให้ทุกคนดูนะคะแต่แป๊บเดียวนะคะหรือกินกลางเสร็จจะพาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ ก็นี่นะคะเรื่องเล่าพานพรเป็นเหตุนะคะทุกคนนะคะ และเจวาก็ไม่ไปไหนนะคะจะพาน้องบานไปสอยมะพร้าวอีกแล้วนะคะ อ๋อ ใช่นะคะ เมื่อคืนนะคะพาเข้าป่าทั้งคืนนะคะออกจากป่าหญ้าก็เข้าป่าอ้อยนะคะ เมื่อวานน้องม่อนรู้ไหมคะเขาพากันเข้าป่านะคะ นำทีมโดยพี่ป๊อปปี้กับพ่อบ้านนะคะ ทำยังไงพี่สีบานนะคะ เขาจะพากันไปถางป่าค่ะ เดี๋ยวต่อไป เย็นนี้นะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวไปฟังเรื่องเล่าพันพรนะคะ ก็จะเห็นว่าป่าเตียนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครไปบ้านพันพรนะคะจะไปทำตัวยุกยิกยุกยิกมานะคะทำตัวยุกยิกยุกยิกนะคะ แสดงว่ามันมีอาการนะคะทุกคนแสดงว่าไปถางป่ามานะคะก็ ตอนนี้นะคะถ้าใครไป บ้านใครนะคะ เสร็จนะ อืม